สวัสดีครับรายการอีสานเซียนหากินครับมื้อนี้สิพาลูกอีแหลมนะครับ เดินทางนะครับ ผมไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมเพิ่นก็สิเอาไปส่งต่อนะครับ ผมอยู่อ่าเออเออเอออย่าเฮ็ดเออเอเสียเสียหน่อยอีเสียหน่อยอีเสียหน่อยลูกบักเสือนะครับ ผมกับลูกอีแหลมนะครับนี่ลูกอีแหลมจิ๊จ๊จิ๊จ๊จิ๊ลูกอีแหลมไปชักก็เบิ่งมันสู้ตันเบิ่งมันสู้สู้สู้เก่งเถอะว่าสามตัวนี้นะครับสีเอาไปส่งนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ มือนี้ทั้งสามตัวนะครับ ผมอ้ามันคือได้เสื้อแม่คักเถอะวะหยอกคนนี่หมาบ่กัดคนนะครับ ผมเป็นหมาที่หูความนะครับ สายเลือดแล้วแต่เฮาสิสอนเอานะครับ จะผ่านบ่ผ่านนั่นขึ้นอยู่กับผู้สอนนำเพราะว่าสายเลือดมีแล้วนะครับ สอนให้ขี้คร้านก็ขี้คร้านนะครับ สอนให้นี่สอนให้เก่งฮุบฮุบเฮ้ยเฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อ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 ไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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 ไปเร็วเร็วเร็วไปเข้าป่าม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 าเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าไปเร็ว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 เร็วเร็วเข้าป่าเข้าป่ามามาไปเร็วเฮ้ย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 ไปเร็ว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 เข้าป่ามาเร็ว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 บ่ได้เอาโกโปรมาโทษหลายๆพี่น้องเร็ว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 มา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 เร็ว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 เอ้ยลูกกี่แหลมก็คักเดี๋ยวเสีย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 วองสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งยังลังเลนะครับเพราะว่ายังบ่ทันพาเขานะครับไปเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าเอ้ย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 ไปเร็ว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 มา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 หมาหน่อยยังย่านอยู่นะครับ ยังย่านป่าอยู่แต่ว่าก็มากอยู่ครับมาเร็วเร็วมาเร็ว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 แมงอยู่พี่มามาเร็วเร็วบักนี่มานะครับ เสือกำลังดมหานะครับ ของแท้ครับปุ่นนะฮะหาสิ่งเร็ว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 มึงเฮาดุดันก็พองมานี่ไหมแหลมแหลมแหลมพาลูกก็พี่แหลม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 อีแหลมมันมันหูนะครับว่าตัวมันเข้าป่าเดี๋ยวมึงมือนะกูถือปืนมานำเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเด้อคือเก่งเถอะวะเออสิพาไปอยู่อืมสิพาไปอยู่สิพาไปอยู่ โอ้ยลืมถือโกโปรมานำเออฮะพี่น้อง ปะโถ เสียบสอดเกือบข่อย บาดเลยวะ เออเออเออหูอยู่หูอยู่ อืมอืมอืมเอาคักๆสูเอาเอาเอาคักๆ อ่า เก่งเถอะวะ ไปไปไปเขาเฮือนเขาเฮือนเขาเฮือนมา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 ไปเร็ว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  ว่างดีเว้ย ก็เสียดายเถอะวะ เขาเจ้าเสียสูไปเลี้ยงละสูกูคือเสียดายสุดถึง ไงจักหน่อยฝึกเขาป่านี่เอ้ยแตกสวดสวดในป่าเฮาหงหงเลย
ไอ้แม่บ่ปูสาดบ่ พากันแล่น ตัวหลากนี่ แล่นรถจะบ้าก็แล่นเร็วหลาย ไปเรื่อย
เออ เว้ย กัดขากันจังได๋อยู่นี่ ไอ้มึงมาแต่ไสบักนี่มึงคือวันเด้อเฮ้ย ไปนะครับเจอกันมุกดาหารนะครับผม
เสร็จแล้ว
มีมีเพิ่นว่า
นะครับผม
ใจมาก
<coughs> ฮอดนะครับผมจังหวัดมุกดาหาร นะครับมาส่ง นะครับหมาพรานนะครับผม บักลูกบักเสียลูกบักช็อกโก้ก็อีหลำนะครับ อันนี้ลูกหมาข้างบ้านลูกไอ้ทีมงานนะครับผมหมาพรานคือกันนะครับตัวนี้จะ ย่ำเน้นไปทางพอหลายเติบเพราะว่ามัน จะดุดันแต่ย่ำไปนะครับแต่ว่าย่ำอยู่กับคนนี่จะ เศร้าๆมองๆนะครับ แต่ว่าฮอดยามล่านี่แล่นครับผม เบิ่งจากลักษณะแล้ว นี่นะครับ ครบทีมครับผมสามสิงห์นะครับ อีสานเซียนหากินนะครับผม อันนี้ไอ้นะครับล่อมานะครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเรามาเอานะครับผมมารับน้องไปเลี้ยงนะครับผม
แบ่งปันกันครับแบ่งปันกัน
แบ่งปันกันนะครับผมสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์สายล่านะครับ
แหลมจูเนียร์ เดี๋ยวเขาได้ลูกได้เต้าเขาจะส่งขึ้นกันแล้วครับ
จากช่องอีสานเซียนหากินครับผมไอ้แล้วว่าเดี๋ยวพี่ลูกพี่เต้าไปส่งขึ้นครับผมนะฮะ
ใกล้กันอยู่ครับมันเห็นแล้วครับตอนนี้
นี่อยู่นี่นะครับมีแต่ตัวเมียหมดนะครับผมตัวเมียหมดนะครับเพราะว่าหมาพรานส่วนหลายมีแต่ผู้อยากได้ตัวเมียนะครับไม่มีผู้ใดอยากได้ตัวผู้นะครับ น้อยมากนะครับเพราะว่าตัวเมียนี่จะล่าดุดันนะครับเฮานะครับผม รอเบิ่งต่อไปนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันไงเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปฮอดบ้านอ้ายเลย
ครับผมได้ครับยินดีครับพี่ยินดี
ครับผมเดี๋ยวจะมาหานะครับผมจะพาออกล่านะครับไปหาหนูหาหยังนะครับเดี๋ยวช่องอีสานเซียนหากินจะขึ้นมาหาอ้ายแล้วนะครับ
ครับผม
รอมันใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมานะครับมาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ สายดุดันครับผมต้องอีเสือ อีเสือหน่อยหรือตั้งชื่อเสือบ่ไอ้
เสือน้อยครับผมเสือน้อยนะครับเนอะ
อีเสือหน่อยเสือหน่อย เสือหน่อย อันนี้อันนี้เฮียงเลยเรียนดีเลยเฮ้ยนี่
แหลมจูเนียร์ครับตัวนี้
แหลมจูเนียร์โอ้โห ชื่อตามแม่เลยแหลมจูเนียร์อาเด้อ บางนี้เอาอย่างดีเนาะอีนี่ฮะอีไล่ๆนี่
สีนอนนะ
สีนอนมันเมื่อยรถ ว่าหันเลียนนี่ครับเลียนเล่น
โอ้เพิ่นมาไก่ก็จะเที่ยวแล้วครับ
เมื่อยบัด เนี่ย
มาไก่
ลงรถเลยเลียนฟงดงดงสิลงโขงพุ่นปะนี่
ครับ
นี่ครับนัดรับนะครับที่สะพานนะครับผมใต้สะพานผมนะครับ
ใต้สะพานเมืองมุกครับ มาชมวิวครับ
ชมวิวพ่อแม่พี่น้องทางสะหวันนะเขตนะครับ แม่นี่ไร
ครับผม
สะหวันนะเขตนะครับทาง
แม่น
ใช่ล่ะ ไปนอนใต้รถจังได๋ปะเนี่ยไปขึ้นรถน้ำเพิ่นเร็ว ไปนะครับผมฝากรายการอีสานเซียนหากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่าหมาพรานกะเบิดแล้วนะพี่น้องนะครับกะ ส่งต่อให้อ้ายเราไปเลี้ยงนะครับผมสามตัวนะครับผมกะคือเสียดายอยู่แต่กะแบ่งปันกันนะครับผมเพราะว่า มันได้พ่อได้แม่มันเต็มๆนะครับผมในการล่าการหยังขุดขวดหาดมกินนะครับ ครบเซตเลยครับ อ้ายเจ้าเจ้าจะไปเบิ่งหมาตัวสีดำเห็นบ่
ครับผม
ลักษณะจะจะจับมาเบิ่ง ลักษณะปาก
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เห็นเห็นลิ้นบ่
เห็นลิ้นแล้วครับ
อ่า ปลายลิ้นดำเอ้ยเพิ่น
มาลงมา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 
ปลายลิ้นดำ
ครับผม
นี่ ลิ้น ดำปลายลิ้นนี่เห็นไหมครับ
ครับตามตำรานะครับเนาะ
อ่าตามตำรา
ครับผม
อ่าขาหลังมีติ่งนี่ตามตำราครบเซตนะครับผม
ครับผม อ่ะพี่นับตังค์นะครับเด้อสนับสนุนครับ
สนับสนุนนะครับผมครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวติดตามครับติดตามครับผมครับครับขอบคุณครับ
ติดตามช่องอีสานเซียนหากินกดซับสไครต์
ครับ
นำพี่น้องเด้อ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ